สวัสดีครับทุกท่านนะครับแล้วก็มาต่อกันด้วยนะครับระบบนะครับที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับกับธุรกิจ Neo Life Online นะครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่เคยทำธุรกิจแล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาหลายอย่างแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าอะไร นะครับ เขาบอกว่าใน 95% นะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับไม่มีความอดทน นะครับไม่มีความอดทนเพียงพอที่จะรอรับผลของ สิ่งที่ตัวเองทำไว้นะครับคิดว่ากระโดดเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเพราะว่าเห็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว อยากประสบความสำเร็จตามนะครับก็มาทำคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จภายในเดือน2เดือนเป็นไปไม่ได้นะครับธุรกิจ New Life หรือว่าธุรกิจเครือข่ายนะครับต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ต้องมีความอดทน นะครับนี่ก็คือ ผู้ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่2ก็คือปัจจัยที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จก็คือนะครับไม่รู้จะไปชวนใคร นะครับไม่รู้จะไปชวนใครเข้ามาทำธุรกิจด้วยนะครับคุยกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วก็เขาก็เอือมระอากันหมดแล้ว นะครับเดินเข้ามานะครับก็มีแต่คนเดินหนีนะครับนึกว่าจะมาชวนทำธุรกิจนะครับทำให้เขา ไม่มีความอดทนต่อคำปฏิเสธ นะครับทำให้ต้องออกจากธุรกิจไปนะครับนี่คือ 95% นะครับของคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็อย่างที่3ก็คือไม่รู้นะครับไม่รู้วิธีการทำธุรกิจนะครับทำแบบงูงูปลาปลานะครับไม่มีระบบช่วยเหลือนะครับทั้ง upline เองก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับบอกให้แค่ไปพูดคุยกับคนรู้จักญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ list รายชื่อมานะครับก็สอนกันตามๆมาเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จนี่คือการทำธุรกิจแบบเดิมๆนะครับทำให้ 95% ต้องหันหลังให้กับธุรกิจเครือข่ายนะครับมาดู 5% นะครับว่าทำไม 5% ต้องประสบความสำเร็จนะครับอย่างแรกเลยคนที่ประสบความสำเร็จใน 5% นั้น อย่างแรกก็คือมีความอดทนสูงมากๆนะครับอดทนต่อคำปฏิเสธนะครับอดทนต่อ แรง ต้านทั้งหลาย นะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือนะครับ เห็นใครก็ชวนไปหมดนะครับมีมนุษยสัมพันธ์ดีมากๆนะครับคือรถเมล์ก็ชวนคนนะครับไปทานข้าวก็ชวนพ่อค้าแม่ค้าชวนคนข้างๆนะครับเห็นใครไม่ได้นะครับชวนไปหมดเห็นใครก็หวานแหววไปหมดนะครับนี่คือคนที่ประสบความสำเร็จใน 5% เท่านั้นเองนะครับท่านก็ลองนึกดูว่าเราอยู่ในเปอร์เซ็นต์ไหนนะครับ 95% หรือ 5% นะครับส่วนมากจะอยู่ใน 95% นะครับในส่วนตัวของผมเองก็อยู่ในตอนแรกๆก็อยู่ใน 95% นะเพราะว่าไม่มีระบบช่วย นะครับทีนี้เรามาดูว่าระบบนะครับที่จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จกับทีมงานของเรามีอะไรบ้างนะครับที่จะทำให้ท่านไม่ต้องชวนคนเลยนะครับไม่ต้องไปโทรพูดคุยกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือว่าไม่ต้องเดินทางนะครับไม่ต้องไปนะครับไล่ล่า นะครับเพื่อที่จะให้เขามาฟังธุรกิจกับท่านมาทำธุรกิจกับท่านนะครับเสียเวลานะครับ การทำธุรกิจแบบเดิมๆนั้นไม่ประสบความสำเร็จอีกแล้ว นะครับทีนี้นะครับระบบอะไรนะครับที่จะช่วยท่านประสบความสำเร็จโดยที่ท่านอยู่ที่บ้านง่ายๆไม่ต้องก้าวออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวก็สามารถที่ประสบความสำเร็จได้นะครับมาดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับถ้าท่านตัดสินใจทำธุรกิจกับทีมงานของเรานะครับสิ่งที่ท่านจะได้รับอย่างแรกก็คือเว็บไซต์นะครับฟรีเว็บไซต์นะครับท่านไม่จำเป็นจะต้องไป จ้างเขาทำนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนทำเว็บไซต์ไม่ต้องเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับเข้านะครับไปสู่เกือบทุกหมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับบางท่านก็สามารถที่จะมีอินเทอร์เน็ตอยู่ที่บ้านได้ง่ายๆ นะครับตอนนี้นะครับเมืองไทยก็อินเทอร์เน็ต มีใช้เกือบทุกหมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นอินเทอร์เน็ตก็เป็นสื่อในการทำธุรกิจธุรกรรมในยุคปัจจุบันนี้มีแนวโน้มที่สูงมากๆมีแนวโน้มในการทำธุรกิจออนไลน์กันสูงมากๆนะครับเป็นยุคเริ่มต้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาในช่วงนี้ก็คือเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ อย่างแรกฟรีเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์นี้จะเป็นตัวนำเสนอแทนท่าน นะครับเป็นตัวชวนนะครับผู้มุ่งหวังแทนท่าน นะครับเป็นตัวที่ก็โดนปฏิเสธแทนท่านเหมือนเช่นกันนะครับในเว็บไซต์นี้นะครับก็จะมีข้อความต่างๆที่เชิญชวนในการทำธุรกิจ นะครับแล้วก็จะมีช่องให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่สนใจในการทำธุรกิจนะครับพอลงทะเบียนมีชื่อนะครับอีเมลนะครับเบอร์โทรนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับข้อมูลเหล่านี้ก็จะยิงไปที่อีเมลของท่าน นะครับนี่คือฟรีเว็บไซต์นะครับ เป็นตัวนำเสนอแทนท่านนั่นเองนะครับทีมงานของเราก็จะแจกให้ท่านฟรีนะครับ ต่อมานะครับอย่างที่2ที่ท่านจะได้รับก็คือระบบนะครับ email marketing หรือว่าระบบส่งข้อมูลแทนท่านโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งทีมงานของเราได้เซตไว้เรียบร้อยนะครับในส่วนกลางนะครับ email marketing จะทำหน้าที่อย่างไรนะครับมาดูนะครับ สมมตินะครับมีคนมาลงทะเบียนนะครับหน้าเว็บไซต์ของท่านนะครับมาลงชื่อเบอร์โทรนะครับแล้วก็อีเมลนะครับเขาจะลงไว้หน้าทะเบียนลงไว้หน้าเว็บไซต์ของท่านนะครับ ตัว email marketing นะครับเมื่อมีคน submit เข้ามานะครับ email marketing จะทำหน้าที่ของมันเลยนะครับโดยจะส่งข้อมูลเบื้องต้นนะครับกลับไปหาผู้มุ่งหวังที่ลงทะเบียนมานะครับ จากส่วนกลางนะครับมันจะ auto ไปเลยนะครับ auto ไปทันทีเลย นะครับจะมีข้อมูลเบื้องต้นนะครับในการทำธุรกิจเบื้องต้นทำอย่างไรทำธุรกิจออนไลน์เบื้องต้นทำอย่างไรแล้วก็วิธีการเข้าห้องประชุมทำอย่างไรจะส่งเป็นคลิปวิดีโอไปให้ นะครับทำหน้าที่แทนท่านเหมือนเป็นเลขาแทนท่านนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับไม่ว่าเวลาไหนที่มีผู้มุ่งหวังนะครับมากรอกลงทะเบียนหน้าเว็บไซต์ของท่านนะครับตัว email marketing มันจะส่งข้อมูลไปก่อนนะครับเป็นเลขาแทนท่านนะครับทำหน้าที่โดยอัตโนมัตินะครับเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์นะครับมาเวลาไหนก็ไปเวลานั้นนั่นนี่สุดยอดมากๆนะครับก็จะส่งข้อมูลไปทุกๆวันทุกๆวันให้กับผู้มุ่งหวังนะครับได้เรียนรู้นะครับหลังจากนั้นเขาสนใจนะครับเขาก็จะติดต่อมาหาท่านนะครับ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งระบบนะครับที่ท่านจะได้รับนะครับนั่นก็คือระบบห้องประชุมออนไลน์นั่นเอง นะครับโดยที่ท่านไม่ต้องวิ่งไปนะครับพาผู้คนนะครับชวนผู้คนแล้วต้องวิ่งพาวิ่งไปที่ศูนย์นะครับต้องไปฟังที่ศูนย์นะบางครั้งนะครับผู้ที่อยากจะทำธุรกิจบางครั้งก็มีงานประจำนะครับไม่มีเวลาที่จะไปศูนย์ประชุมได้นะครับก็สามารถที่จะนะครับเข้ามาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ฟังวิทยากรนะครับให้รายละเอียดแบบนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะ พูดคุยนะครับกับ ผู้มุ่งหวังที่ connect เข้ามาในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะสามารถที่จะ ได้รับข้อมูลข่าวสารได้เช่นกันนะครับก็จะมีวิทยากรมาให้คำถามนะครับมาตอบคำถามมาให้ข้อมูลมานำเสนอแทนท่าน นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบนะครับสุดยอดมากๆนะครับ ต่อไปนะครับอีกหนึ่งระบบที่ท่านจะได้รับก็คือระบบ video training นะครับบางท่านก็บอกว่า ใช้อินเทอร์เน็ตไม่เก่งนะครับใช้คอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเก่ง นะครับของเราก็จะมีห้อง training นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่เราได้อัดไว้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับเป็น step by step เลยทีเดียวนะครับตั้งแต่การเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับตั้งแต่การสมัครอีเมลนะครับการโปรโมทเว็บไซต์ของท่านทำอย่างไรเว็บไซต์ของท่านจะเข้าสู่ Google นะครับหรือว่าสู่สายตาของผู้คนที่สนใจอยากทำธุรกิจ นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอในการช่วยให้ท่านนะครับสามารถทำธุรกิจได้อย่างง่ายๆเข้ามาเรียนรู้นะครับว่างเวลาไหนก็เข้ามาเวลานั้นนะครับนี่คือห้อง video training นี่คือสุดยอดมากๆนะครับนี่คือระบบที่ท่านจะได้รับ นะครับกับทีมงานของเรา Neo Life Online นะครับ Neo Life ไทยออนไลน์นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรอท่านอยู่นะครับกับทีมงานของเราครอบครัว Neo Life นะครับนี่ก็คือการนำเสนอนะครับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้รับโอกาสนะครับสิ่งที่เรานำเสนอนะครับก็หวังว่านะครับนี่ก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งนะครับท่านก็สามารถที่จะรับโอกาสนี้ไว้นะครับเข้ามาร่วมกับทีมงานของเรา Neo Life ไทยออนไลน์นะครับการทำธุรกิจแบบใหม่นะครับใช้อินเทอร์เน็ตนะครับไม่ต้องก้าวออกจากบ้านเลยแม้แต่ก้าวเดียวก็ยังสามารถที่ประสบความสำเร็จได้กับธุรกิจของเรานะครับธุรกิจ Neo Life นะครับเพราะนั้นนะครับทุกท่านสามารถที่จะติดต่อนะครับผู้แนะนำของท่านหรือว่าที่ปรึกษาของท่านนะครับในอีเมลนะครับของท่านที่ส่งมาให้ท่านทุกๆวันนะครับชื่อเบอร์โทรนะครับก็อยู่ภายใต้ในอีเมลนั้นนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะครับหรือว่าเข้าไปห้องประชุมออนไลน์ นะครับไปสอบถามนะครับวิทยากรที่จะให้รายละเอียดนะครับแล้วก็ทำธุรกิจร่วมกับเรานะครับท่านก็จะได้รับระบบที่จะช่วยท่านประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีเว็บไซต์ นะครับ email marketing นะครับห้องประชุมออนไลน์นะครับแล้วก็ห้อง video training นะครับนี่คือสุดยอดระบบ นะครับเป็นการตลาดแบบดึงดูดนะครับท่านไม่ต้องไปไล่ล่านะครับนี่ก็จะเป็นการตลาดแบบดึงดูดนะครับ ผู้คนจะมาตามล่าท่านเองนะครับเป็นการตลาดแบบถูกล่าเป็นผู้ถูกล่าดีกว่าเป็นผู้ไล่ล่านะแบบนั้นเหนื่อยมากๆนะครับเพราะนั้น นี่ก็เป็นการนำเสนอนะครับท่านใดที่เห็นโอกาสในการทำธุรกิจก็ติดต่อนะครับผู้แนะนำของท่านนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ วิดีโอชุดนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ